รถนายนี่หรูไม่เบาเจ้านายผมใช้แต่ของดีๆทั้งนั้น
สำหรับผมความเงางามภายในรถ ผมวางใจ Wax One Premium สูตรใหม่ High Bright เท่านั้น
ใหม่ ผลิตภัณฑ์คุณภาพ Wax One Premium ประกายงามของความมัน
โชคลงตัวจากโยโมส โอเปิลคอซ่าและของรางวัลอื่นๆ รวม 1,111 รางวัล มูลค่าเกือบ 2 ล้านบาทอาจมาลงตัวกับคุณ แค่ตัดคำว่าโยโมสด้านภาษาไทย ส่งมาที่ตู้ปณ42 3เสนในกรุงเทพ วันนี้ถึง 30 เมษายนศกนี้
เจาะลึกรถนำเข้าที่มีมากกว่าความหรูฮุนไดโซนาต้าสบายภูมิฐานกับเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เต็มพลังเร่ง 139 แรงม้า ปลอดภัย ระบบเบรก ABS หยุดมั่นใจฮุนไดโซนาต้าเหนือกว่าที่คิด
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วน่ากิน ปลาซาบะย่างเกลือของชอบ นี่สิทีเด็ดปลาซาบะในซอสพริกต้องลองชิม ใหม่ ปลาซาบะในซอสพริก สีสันของความอร่อยจากปลายิ้ม
เนื้อแน่น เผ็ดนุ่ม
กลิ่นหอม ต้องห้าม ซื้อแป้งหอมตาบูขนาด 200 กรัม แถมฟรีสบู่หอมตาบู ถึง 31 มีนาคมศกนี้
Sale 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 ลดแล้วลดอีกกับสินค้ามากมาย sale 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 รับแล้วรับอีก รับคูปองแทนเงินสด 100 บาท เมื่อซื้อครบทุก 500 บาท 24 มีนาคมถึง 2 เมษายนศกนี้ที่ Imperial ทุกสาขา ไม่รับไม่ได้แล้ว
เนี่ยนะ บ้านผู้อำนวยการ 10 ล้านมั้ง โอ้โห นี่ก็บ้านหัวหน้าผม ต่ำๆ5 ล้าน เนี่ยลูกสาว บ้านผมเหรอ300,000 กว่าเองแต่อยู่ต้นซอยครับ
บ้านสุขุมวิท 77 ราคาเริ่มต้นที่ 300,000 กว่าบาท
หล่อและยังต้องล่ำ อกต้องสามศอก กล้ามเป็นมัดมัด เนี่ยคลับเฮาส์ในคอนโดมิเนียมผม <laughs> น้องฟ้าก็น้องฟ้าเถอะ
บ้านสุขุมวิท 77 ราคาเริ่มต้นที่ 300,000 กว่าบาท 25-26 มีนาคมนี้ เชิญร่วมงานเปิดโครงการบ้านสุขุมวิท 77 จองบ้านมอบทองมูลค่า 2,500,000 บาท หมดเขต 24 กันยายนศกนี้ จองก่อนมีสิทธิ์รับรางวัลได้มากครั้งกว่า
จากเทคโนโลยีการผลิตแบบใหม่ ภาชนะบรรจุผ่านกรรมวิธีสเตอริไลซ์ สิงห์ดราฟแคนเบียร์สดรสใหม่
เป็นใครที่ว่าแรงแบบนี้คงไม่เท่นะ
จะรับอะไรดีครับ
เพลน 2T Low Smoke ทะยานสู่ความแรงเพื่อความแรงเต็มพิกัดของรถคุณเทรนพลังแรงแห่งอนาคต
ถ้าอยากจะมันแล้วก็ โอแก่ซี มัน
สเปกตรัม สเปกตรัมเฉียบ แกร่งด้วย double bumper สเปกตรัมแรง
ร้านเสื้อผ้าเรียบง่าย สบายสบาย ร้าน Ten & Co ร้านแบบง่ายๆ รับสไตล์คุณ
ไมโลพร้อมดื่มให้โชค2ชั้นท่องทะเลใต้กับอันดามันปรินเซสตัดคูปองส่งมาชิงโชคเดินทางฟรีหรือสะสมไว้แลกซื้อกระเป๋ายอดฮิต2แบบ อาฮ่าอาฮ่าอย่าช้าถึง31พฤษภาคมศกนี้
อยู่กับทะเลทั้งวัน จ้อยยิ่งสระผมบ่อย
งั้นยิ่งต้องบำรุงผมนะสิคะ
ค่ะ จ้อยมีแชมพูดีสระบ่อยยังไงผมก็ยังนุ่มมีน้ำหนัก
ออร์แกนิกไลท์แชมพูอ่อนใส สูตรเดียวที่มีกลูคาซิลบำรุงลึกถึงรากผมพาเซล MCX เคลือบเส้นผม ผมคุณจ้อยยิ่งสระยิ่งสวยนะคะ
ก็ได้แชมพูแบบนี้เยี่ยมเลยค่ะ
ออร์แกนิกไลท์แชมพูผมสวยนานเริ่มจากรากผม
แก่จนปูนี้เราไม่เคยเห็นชั้นในหอมกลิ่นผลไม้
นี่ไงโอโนโนฟรุตตี้พิมพ์รูปผลไม้ให้กลิ่นหอมในแก้วสวยเนื้อใสใบนี้
โอโนโนแปลกดีแฮะ
ศิลปะแห่งสรีระ
โอโนโน
ตำแหน่งทำเลคือสิ่งสำคัญเมื่อคุณคิดจะซื้อบ้าน โดยเฉพาะบนที่ดินผืนงามที่กำลังทวีมูลค่าสูงขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Country Village เทพารักษ์จึงมอบทำเลทองเพื่อชีวิตคุณภาพที่ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ถ้าคุณมองหาตำแหน่งทำเลที่สำคัญ ด้วยการรับประกันบ้านนาน 5 ปี เยี่ยมชม Country Village เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 1 วันนี้
หลังจากวันนั้นของเดือนก็ได้เวลาฟ้าใสกับแคฟรี แคฟรีแผ่นรองชั้นในบางกระชับ ซึมซับความเปียกชื้นและรอยเปื้อนตามธรรมชาติ ให้คุณแห้งสะอาดสดชื่นเต็มที่อย่างที่ต้องการ ให้วันฟ้าใส ใสกว่าที่เคย แค่ฟรี สดชื่นเต็มที่ทุกวี่วัน
จินตนาการเหล่านี้จะกลายเป็นจริงได้ ด้วยงบประมาณที่น้อยที่สุด ในงานบางกอกโฮมโชว์ 95 25 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ณศูนย์แสดงสินค้าสยามจัสโก้หลักสี่
แต่งตัวไปหาวันตา วันนี้น้องจะพี่ล่าไก่ล่าไก่ จับใบแดงมาหนึ่งใบ
ลูกผู้ชายจากแหล่งเลอร์ได้ เมื่อชาติต้องการ
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วน่ากิน ปลาซาบะย่างเกลือของชอบ นี่สิทีเด็ด ปลาซาบะราดพริกต้องลองชิม ใหม่ ปลาซาบะราดพริก สีสันของความอร่อยจากปลายิ้ม
เนื้อนุ่ม เผ็ดลึก
Is it love? Yes, my dear. Is it love that draws me near? Is it love that brings me back into your
ใครๆก็ชอบอยู่แล้วถ้าเป็นโค้ก อย่างไรก็ติดใจ อย่างไรก็โค้ก
เราดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มยามหลับสบายของคุณ และวันนี้ Hyundai Excel ให้คุณสบายใจยิ่งขึ้น ดาวน์ 15% ผ่อนนาน 66 เดือน หมดเขต 31 มีนาคมนี้ Hyundai Excel สรรสร้างรอยยิ้มบนความคุ้มค่า
อยากรู้เหรอคะ ผมนุ่มลื่นสลวยแบบนี้ทำได้อย่างไร เพราะซิโฟเน่ Double Care แชมพูนี่แหละค่ะ
ซิโฟเน่ Double Care แชมพูช่วยปรับสภาพเส้นผมให้นุ่มและลื่นสลวย มอบความรู้สึกใหม่ที่แตกต่าง และยังช่วยปกป้องผมให้สวยนาน ผมสวยเป็นจริงได้
บอกยากค่ะ ว่ารู้สึกอย่างไร ลองใช้ดูสิคะ คุณจะรู้
ซิโฟเน่ผมนุ่มลื่นสลวยนาน
I ran away from a bad, mad world by coming to this arm of golden island. No one else but you and I, underneath the golden sky. All alone we walk, no need to talk, in the land of golden time.
ขณะนี้เรากำลังผ่านหุบเขามรณะ ซึ่งอุณหภูมิความร้อนขึ้นถึง 120 องศา
ถึงเวลาทำงานแล้วก็ได้ ฉันชอบฤดูท่องเที่ยวซะจริงๆ
ซันซิลใหม่ เพิ่มคุณค่าบำรุงจากธรรมชาติ ให้คุณได้ลองในราคาใหม่ 12 บาท และ 7 บาท ซันซิลใหม่ เพื่อผมนุ่มสวย
เป็นใครที่ว่าแรงแบบนี้คงไม่เท่นะ
จะรับอะไรดีครับ
เทรน 2T Low Smoke ทะยานสู่ความแรงเพื่อความแรงเต็มพิกัดของรถคุณเทรนพลังแรงแห่งอนาคต
ชีวิตที่ใครก็ใฝ่ฝัน ครอบครัวอบอุ่น บ้านสักหลัง รถสักคัน
เพียงส่งกระดาษห่อสบู่คัดสรรอิมพีเรียลเลเทอร์หรือคัดสรรเพิร์ลชิงบ้านรถยนต์และรางวัลล้ำค่า 2,600,000 กว่าบาท ถึง 31 พฤษภาคมนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเชื่อว่ากรณีสำนักงานอัยการสูงสุดขอแก้ไขให้มีอำนาจการสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่มีปัญหาหลังจากที่ได้หารือกันแล้วพลตรีสนั่นขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยูได้ให้ความเห็นดังกล่าวนี้
ไม่ได้ด แผนหรือนโยบายเป็นยังไงยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ เพียงแต่เป็นข่าวออกมาผมก็ไม่ทราบว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไง ธนาคารจะเรียนถามท่านรองบัญญัติดู อะไรดีก็แก้ไปอะไรไม่ดีก็ แก้เสียใหม่เท่านี้นะฮะ
แต่ตอนนี้ท่านก็เห็นด้วยกับเหตุผลของมหาดไทยใช่ไหมคะ
นะฮะ
ตอนนี้ท่านก็เห็นด้วยกับเหตุผลของมหาดไทยใช่ไหมคะที่ว่า
ก็เขาอธิบายให้ฟังอย่างนั้นนะทั้งมหาดไทยทั้งตำรวจ ว่าการ สอบสวนเนี่ยเบื้องต้นมันน่าจะเป็นตำรวจ และการ จะ ดูแลควบคุมก็ควรจะเป็นผู้ว่า นะ
ในเรื่องการที่มีการแก้ข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยที่ท่านเพิ่งลงนามไปนี่ก็แสดงเห็นว่าตำรวจเองก็ชอบมั่วจับอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่ใช่ว่า มหาดไทยควรจะได้ดูให้สอบทั้งสองฝ่ายนะ ตำรวจอาจจะสอบฝ่ายโจทก์เท่านั้น นะพยานจำเลยไม่สอบ ซึ่งก็น่าจะเปิดโอกาสให้พยานจำเลยเขาได้ชี้แจงบ้างนะ ก่อนที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
เลขาธิการพรรคพลังธรรมกล่าวว่าพรรคพลังธรรมยังไม่มีความเห็นต่อปัญหาสปก. 4-01 ส่วนที่สสของพรรคบางคนออกมาให้ความเห็นนั้นก็เป็นเรื่องส่วนตัว นางสุดารัตน์เกยุราพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคพลังธรรมได้กล่าวถึงกรณีนายอดิศรเพียงเกตสสของพรรค
เสถียรภาพหรือฐานะของสภาเนี่ยมั่นคงหรือยัง อย่างเป็นระเบียบเป็นระบบนะคะ ทุกคนก็ทราบอยู่แก่ใจอยู่แล้วว่า
ประกาศว่าจะไม่ยกมือสนับสนุนรัฐบาลหากมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องสปก.
ในระบบของ พรรคการเมืองนั้นเป็นอย่างไรนะคะเรา
4-01
ความเห็นที่พูดไปตอนนี้ก็เป็นความเห็นของแต่ละคนส่วนตัวเพราะว่าพรรคก็ยังไม่ได้เรียกประชุมอะไรและยังไม่ได้สรุปอะไร ข้อมูลหลักฐานเอกสารก็ยังไม่ได้ ถูกสรุปจากหน่วยงานต้นสังกัด เมื่อสรุปแล้วพรรคถึงจะนำมาสรุปได้ พูดไปก่อนก็ทำความสับสนวุ่นวาย ทำลายการลงทุนทางเศรษฐกิจไปเปล่าๆนะคะ
พบกันอีกครั้งประมาณ 14 นาฬิกาค่ะ
ช่อง 9 อสมทร่วมกับบริษัทสปอร์ตอิมแพคจำกัด เชิญชมการถ่ายทอดผ่านดาวเทียม การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกรุ่น 500 ซีซีประจำปี 1995 จากประเทศออสเตรเลีย อาทิตย์ที่ 26 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 14.30 น.เป็นต้นไป อย่าลืมติดตามชม
มะพร้าวที่เราผ่าทั้งลูกแล้วใช้ทำอาหารไม่หมด ถ้าค้างไว้มะพร้าวจะเหี่ยวร่อน เรามีวิธีเก็บรักษาดังนี้ค่ะ โดยใช้น้ำสะอาดแช่มะพร้าวให้น้ำท่วมมะพร้าว และใส่เกลือป่นลงไปสัก1ช้อนชา จะทำให้เก็บรักษามะพร้าวให้สดได้นานไม่เหี่ยวร่อนหรือเป็นเมือกค่ะ คุณจันทราทวาสิโกจากจังหวัดสตูล ผู้แนะนำมาจะได้รับผลิตภัณฑ์ผ้าขนหนูคาสันจากทางรายการค่ะ ส่งเคล็ดลับของคุณมาได้ที่ตู้ปน19 ปทฟ ดินแดง กรุงเทพ 10407 ค่ะ ช่วงเก็บมาฝากสนับสนุนโดยผ้าขนหนูคาสัน
กระติกน้ำร้อนเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกที่แพร่หลายมาก เพราะใช้งานง่ายกว่ากาต้มน้ำธรรมดา เราจึงควรทนุถนอมเพื่อให้ใช้งานได้ยืนยาวค่ะ เมื่อจะทำความสะอาดกระติก ให้เทน้ำออกให้หมด ทิ้งไว้ให้เย็น อย่าใช้น้ำราด หรือนำกระติกไปแช่น้ำเด็ดขาด เพราะไฟอาจช็อตได้ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำผสมน้ำยาล้างจานบิดหมาดๆ เช็ดภายนอก แล้วตามด้วยผ้าแห้งอีกที ถอดปลั๊กทุกครั้งที่ไม่ต้องการใช้ไฟเป็นเวลานานๆ และเทน้ำภายในออกให้หมด มิฉะนั้นจะเกิดรอยคราบน้ำภายในได้ ซึ่งวิธีแก้ก็คือ ใช้น้ำส้มสายชู1ส่วนต่อน้ำ1ส่วน ใส่ลงในกระติกจนถึงระดับเต็ม แล้วเสียบปลั๊กต้มให้เดือด แล้วจึงกดน้ำให้ไหลออกมาให้หมด แต่ถ้ารอยคราบนั้นยังไม่หมด ให้ใช้ผ้าหรือฟองน้ำชุบน้ำส้มสายชูเช็ด แล้วจึงล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด หมดกลิ่นน้ำส้มสายชู
สนับสนุนรายการโดย
เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นนะมันบาปนะ
ไม่ผิดศีล เพราะนี่คือเกมตักปลามหาสนุกจากคาสัน สันสุดสนุก วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
นี่กลับบ้านไปกินข้าวกินปลาได้แล้ว
มันบาปนะครับ
วันนี้มิตรอายุทบครบเบญจเพส แสนวิเศษสร้างนิยามแห่งความฝัน ชาวช่องสามคือมิ่งมิตรชิดชีวัน ที่ก้าวไปพร้อมกันทุกวันมา ช่องเก้าจึงยินดีมากจากดวงจิต มอบพิพิธพรชัยให้หรรษา ขอเพื่อนสร้างรายการดีทวีพา สิ่งมีค่าให้ผู้ชมนิยมเทิน
คุณผู้ชมคะ อีกสักครู่ชมละครเรื่องผู้กองยอดรัก 14 นาฬิการายการตามไปดู 14 นาฬิกา 30 นาทีไทยทีวีสีช่อง 9 เสนอการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก ประจำปี 1995 จากประเทศออสเตรเลีย และเวลา 15 นาฬิกา 30 นาที ชมการถ่ายทอดสดรายการคอนเสิร์ตหยุดโลกค่ะ